สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันจันทร์สัปดาห์ใหม่นะครับที่ 9 พฤษภาคมนะครับเมื่อวานนี้ครับทัศนะ 3 คู่นะครับก็รับทรัพย์กันทั้งหมด 3 คู่นะครับทั้งลีดยูไนเต็ดนะครับ PSV รวมถึงสตุตการ์ดนะครับกินกันทั้ง 3 คู่นะครับวันนี้ครับฟุตบอลยังคงน่าสนใจนะครับผมจะโฟกัสไปที่การพิเคราะห์ครับฟุตบอล 2 คู่ในลีกรองนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณเลยก็แนะนำนะครับ LINE @Tiger 999นะครับ LINE @TIGER 999นะครับทางเลือกที่มั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างที่ท่านต้องการรับรองว่าไม่มีผิดหวังนะครับฝากไปที่ LINE @Tiger 999เอาไว้ด้วยนะครับวันนี้ครับคู่แรกนะครับไปกันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกไอร์แลนด์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างแชมร็อกโรเวอร์พบกับสลิโกโรเวอร์นะครับแชมร็อกในฐานะแชมป์เก่านะครับตอนนี้ฟอร์มกลับมาเข้าที่เข้าทางมากขึ้นครับแม้เกมรุกยังดูไม่หวือหวานะครับแต่ผลงานในบ้านเนี่ยถือว่าเชื่อใจได้เป็นอย่างยิ่งนะครับสมดุลทีมนะครับเสียงเชียร์จากแฟนบอลทำให้พวกเขาเนี่ยทำผลงานดีต่อเนื่องนะครับวันนี้ครับรับมือกับทางสลิโกโรเวอร์นะครับซึ่งผลงานช่วงหลังเนี่ยขาดความแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นทีมที่มีสไตล์การเล่นเนี่ยชอบเปิดได้นะครับเกมรับค่อนข้างกองหลังเนี่ยลอยขึ้นมานะครับเสียประตูง่ายแล้วก็แนวรุกเนี่ยยังขาดที่เด็ดที่ขาดหวังพึ่งได้วันนี้ครับมาเจอกับทางแชมป์เก่านะครับอย่างแชมป์หลอกครับซึ่งตอนนี้มีความครบเครื่องมากกว่านะครับและพวกเขาจำเป็นต้องเน้นเพื่อทำแต้มทาบจ่าฝูงอย่างเดอรี่ซิตี้นะครับกำแพงครับเปิดมาให้ที่แชมป์หลอกนะครับเป็นต่อที่1เมตรกับ 1.25 นะครับภายใต้รูปเกมที่เชื่อว่าเปิดแรกกันพอสมควรนะครับผมมองว่าแชมป์เก่าจะไม่พลาด3แต้มและมีโอกาสกินเต็มด้วยการยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางแชมป์ร็อกโรเวอร์นะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลซูเปอร์ลิกาเดนมาร์กนะครับเป็นการเจอกันระหว่างทางวีบอกพบกับเวเร่ในกลุ่มโซนหนีตกชั้นนะครับสถานการณ์ตอนนี้ของวีบอกรอยตัวนะครับและผลงานช่วงหลังเนี่ยตกลงไปชัดเจนนะครับแรงจูงใจในการเล่นเนี่ยลดลงไปเยอะวันนี้ครับเจอกับทางเวเร่นะครับซึ่งผลงานเนี่ยอาจจะแย่นะครับแต่วันนี้ครับพวกเขาเนี่ยแรงจูงใจแรงมุ่งมั่นมีมากกว่านะครับเนื่องจากยังต้องการหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับซึ่งตัวครับเชื่อว่าดูแล้วสมาธิแล้วก็ความมุ่งมั่นเนี่ยเต็มที่มากกว่ากำแพงครับเปิดมาให้ที่วีบอกนะครับเป็นต่อที่ 0.75 นะครับโอกาสที่เจ้าบ้านเนี่ยจะกินเต็มเนี่ยเป็นเรื่องยากมากกัดฟันครับเชียร์บอลหนีตายเชื่อว่าวันนี้ครับเวสเล่มีดีพอที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้เชียร์บอลลองเชียร์ทางเวสเล่นะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลคืนวันจันทร์นะครับเชียร์แชมร็อกโรเวอร์และเชียร์เวสเล่นะครับขอให้ทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ